คุณเองเป็นคนจิตใจดีนะ ชอบทำบุญ ชอบให้โอกาสคน ชอบช่วยเหลือคน คุณอาจจะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนไป และคุณเองกำลังคิดที่จะให้โอกาสคนคนนั้น หรืออยากจะเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุ เช่นเขาอาจจะอายุน้อยกว่า หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเนาะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีการจบลงไปแล้ว ทีนี้จบลงไปอาจจะอยากมีการเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเขาขอโอกาสคุณ หรือคุณขอโอกาสเขา แต่ลึกๆอะคุณอยากไปต่อ จากที่เราเห็นนะคะ คุณเองกำลังคิดทบทวนนะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นกันใหม่ได้ด้วย คุณน่าจะหรือคุณอาจจะแอบรักใครสักคนหนึ่ง แล้วยังไม่ได้มีการพูด ยังไม่ได้มีการแสดงออก คุณอาจจะกำลังนะคะ แอบชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้ว ก็อาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่มันมีการจบกันไปก่อน แล้วก็กำลังคิดที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือคุณถ้าไม่ใช่ในเชิงความรัก คุณเองอาจจะ กำลังนะคะ เริ่มต้นกับตัวเองใหม่ อาจจะเพิ่งจบอะไรบางอย่าง ลาออกจากงาน หรือกำลังจะเริ่มต้นนะคะ ชีวิตใหม่ ทำกิจกรรม ทำกิจการอะไรใหม่ๆ สมัครงานใหม่ บางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะ กำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยาฟื้นฟูตัวเองนะคะ แต่คุณช่วงนี้ให้คุณทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ บริจาคเงินให้คนยากไร้นะคะ ทำบุญกับเด็กนะ เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้คุณด้วยนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกร ราศีพิจิกนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เลข6เลข13นะคะ